ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจารันทิตธัมโมพระอุปัชฌายะ หลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณ ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อ กันหาจันทโชโต หลวงพ่อพระครู โสพลธรรมพาน ฟองกันตสีโลและบุรพาจารย์ทุกรูป ตลอดจนถึงหลวงพ่อดำพระในป่า และหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมาธิราชมหามุนี หรือหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยเป็นรูปแรก ขอความสุข ความสวัสดี และความเจริญในธรรมจงมี แด่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว นำสุขมาให้ กล่าวนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ การปฏิบัติยืนหนอห้าครั้งกำหนดสติ อยู่ที่เท้าทั้งสองข้างแล้วเริ่มเดินจงกรม เจริญสติสัมปชัญญะและเกิดปัญญา นั่งเจริญกรรมฐานทำให้จิตนิ่ง จิตไม่ตรงสัดส่ายไปไหน ปฏิบัติสมาธิมีสติสัมปชัญญะเข้มแข็งเพื่อให้ต่อสู้กับกิเลสและอกุศล ที่เข้ามาในจิตใช้สติและปัญญาตัดอารมณ์ที่จิตเข้าร่วมกิเลสและอกุศลให้ขาดออกจากกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุแห่งความทุกข์ร้อนต้องตัดเสียแต่ต้น จึงจะละ ปลายเหตุนั้นได้และปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้าต่อไป ต้องรู้ชัดตัดให้เป็นตามที่ หลวงพ่อสอนไว้ ไม่มีอารมณ์กรรมฐานอื่นมารายงานขอรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์หายป่วยและพระภิกษุสามเณร มีความสุขทุกคืนวัน พระสมศักดิ์ธรรมรัตโน อุปสมบท ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะนะถ้าเรารู้ให้ชัดตัดให้เป็นรู้ให้ชัดตัดให้ไว นะครับปัญหามันก็ไม่เกิดแต่ว่าใครล่ะ จะฝึกให้ได้แบบนั้นใช่ไหมครับก็ต้องอาศัยความเพียร ที่ต่อเนื่องนะครับอนุโมทนาด้วย การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพวันนี้มีเรื่องทุกข์ใจ และเสียใจมากในอดีตแทรกเข้ามาในระหว่างเดินจงกรมและนั่งเจริญสติ แทบจะตลอดเวลาเรื่องนี้มันวนเวียน ฟุ้งอยู่ในหัวสมองทำให้ผมเกิดความรู้สึกเศร้า จนรู้สึกจุกอกจนพยายามกำหนดเสียใจหนอ เศร้าหนอคิดหนอแต่สติตามไม่ทัน จึงทำให้เกิดความคิดนึกปรุงแต่งและฟุ้งมากขึ้น พยายามกำหนดสติว่าฟุ้งหนอฟุ้งหนอ แต่อาการฟุ้งก็ไม่ลดลงต้องใช้เวลานานครับกว่าความคิดนั้นจะเบาลง พอทราบเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นทำให้ เรื่องนี้แทรกเข้ามาใหม่ในวันต่อมา ทำให้มีสติน้อยความคิดฟุ้งเยอะไป เหมือนกับน้ำน้อยสติแต่ไฟมันมีมากทำให้น้ำไม่สามารถดับไฟได้จึงทำให้ผมพยายามเปลี่ยนอารมณ์เช่นไปอ่านหนังสือธรรมะหรือไปทำกิจวัตรอื่นเช่นการปัดฝาดเสนาสนะเป็นต้น เพื่อจะได้ให้มีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวเพื่อตัดความคิดนั้นๆไป แบบนี้พอจะแก้ไขได้บ้างไหมครับหลวงพ่อขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำเพิ่มเติมเสริมปัญญาด้วย ขอให้คุณพระรัตนตรัยและหลวงพ่อคุ้มครองรักษาทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันสบายใจโดยทั่วหน้ากัน พระศักดิ์นรินทร์โชติโก คืออย่างนี้ครับ ถ้าถ้าเราจะใช้วิธีการกำหนดอิริยาบถย่อยนะครับเสริมเข้ามานะครับทำได้ครับทำได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องสู้แบบหนึ่งประจันบาน ประจันบานก็คือแหลกกันไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ สองถ้าเราประเมินผลความเสี่ยงแล้วนะครับประเมินผลความเสี่ยงแล้วว่ามันประจันบานไม่ได้ นะครับเราก็สู้ สู้แบบกึ่งถอยกึ่งสู้กึ่งถอยอะนึกออกไหมครับ คือเราย้ายฐานมาอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ว่า มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะครับสะสมให้มีพลังหายเหนื่อยก็สู้กันอะไรทำนองนี้เนาะใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเช่นมาปัดฝาดเสนาสนะ ทำกิจวัตรนู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับพอจิตมันอยู่กับงานนะท่านนะจิตอยู่กับงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะบรรเทาอารมณ์เดิมๆไปได้บ้างระดับหนึ่งนะครับ ทำให้มีกำลังใจในการฝึกต่อไปนะสามารถทำได้ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพในการปฏิบัติธรรมวันนี้ ตอนเดินเจริญสติรู้สึกมีอาการเหมือนมือกับขามันบวมๆหนักมาก คิดว่าน่าจะเป็นปิติกำหนดว่ารู้หนอสลับกับนั่งหนอ สักพักความคิดที่ว่ามือกับขามันบวมๆหนักๆก็ค่อยๆหายไป คือความรู้สึกที่มือประกบกัน ความรู้สึกที่ร่างกายสัมผัสพื้น มันเหมือนเดิม แต่เหมือนค่อยๆ อ่า มีความเฉลย ความรู้สึกที่มือกับขามันบวมๆหนักๆ เหมือนกับว่าผมไปคิดเองมากไปหรือเปล่า จริงๆผมยังนั่งเป็นปกติอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้หลวงพ่อมีความราบรื่นในการเผยแผ่ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าและขอให้ผู้คนทั้งหลายนำเอาธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิต พระจารุวิทย์ธรรมปาโล คือพระจารุวิทย์เนี่ยเป็นเป็นพระที่มีปัญญานะ คือท่านจะสึกหลายรอบแล้วนะ ทางวัดก็ชวนนะเนาะ บอกเอออยู่ต่ออีกหน่อยนะ อ่า อย่างคราวที่แล้วก็อ่าเนี่ยมันก็ใกล้สงกรานต์แล้ว นะ อยู่ให้ถึงสงกรานต์ นะ ตอนนี้ก็ท่านก็อยู่รอดมาได้ถึงสงกรานต์ นะ ก็ท่านก็จะสึก จะสึกตั้งแต่วันที่เจ็ดนี่ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะนะ ก็เลยบอกกับท่านว่า แหม อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันวิสาขบูชาแล้ว นะ ท่านก็อยู่ อยู่ต่อถึงวันวิสาขบูชาอะไรเงี้ยนะ คือ คือท่านเป็นผู้มีปัญญาไง ปัญญาคิดได้อะ คิดเป็นว่ามีบัณฑิต หรือมีผู้รู้ มีผู้แนะนำ หรือมีกัลยาณมิตรแนะนำอะไรที่ดีๆอะไรเงี้ยนะ ท่านก็คิดเอง คิดเป็นได้ว่า เออ ที่เขาแนะนำเราเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะ นะ เพราะว่าเราก็ไหนๆบวชทั้งทีเนาะ นะ ได้ทำกิจวัตรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ท่านคิดดูสิว่าท่านอยู่วันมาฆบูชามาใช่ไหมครับ คืออยู่ตั้งแต่วันหลวงพ่อจรัญละสังขารเลยนะครับ เพราะท่านบวชรุ่นหลวงพ่อจรัญละสังขารนะ แล้วก็มาวันมาฆบูชาใช่ไหมครับ แล้วก็ได้มาบวชเณรบวชพระภาคฤดูร้อนเนาะ แล้วก็ได้สงกรานต์นะครับ แล้วก็ได้วันวิสาขบูชาเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาถึงตรงนี้นะครับ ตรงที่บอกว่ามันมีอะไรสลับกับ เช่นมีปิติ รู้สึกว่าตัวมันบวมๆขาบวมๆหนักๆอะไรเงี้ยนะครับ คือปิติพวกนี้อย่างที่ท่านเห็นนะนะครับ ก็คือว่ามีเกิดดับตลอดเวลานะครับ ที่เราไม่ไป ไม่ไปยึดเขาอะนะ เขาจะเกิดจะดับอะไรเราก็แค่ระลึกรู้ดูอาการตามความเป็นจริงที่มาปรากฏนะครับ อนุโมทนาด้วย การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ หลังจากที่ได้ปรับเลือกบริเวณที่มีลมไม่ร้อนมาก พอเหงื่อออกน้อยลงแล้วทำให้รู้สึกจดจ่อกับสิ่งที่มากระทบ และดับได้ดีมากขึ้น จึงได้ตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนาต่อไป ขอให้หลวงพ่อหายจากอาการอาพาธและกลับมามีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง พระภิกษุสามเณรและสาขามีความสุข พระพีละชาคระโพธิ อุปสมบทหนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบแปด ครับก็ตามที่รายงานมานะมีการปรับ ย้ายสถานที่บ้างเล็กน้อยนะครับก็ได้อยู่แต่ว่า ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไปว่านะครับแนะนำเพิ่มเติมไปว่า บางสิ่งบางอย่างนะครับถ้าเราฝึก อดทนบ้างนะครับเพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้รู้สึกว่าใจมันดิ้นรนกระวนกระวายเกินไป นะครับ ดิ้นรนกระวนกระวายเพื่อไปหาที่มีความสุขที่มีความสบายอะไรทำนองนี้นะ นะถ้าเราฝึกฝืนนะพูดง่ายๆเนาะทะมะแปลว่าฝึกฝืนใจฝึกข่มใจฝึกทรมานกิเลสในใจอะไรพวกนี้นะเขาเรียกทะมะทอทหารมอม้าตะละอะอ่านว่าทะมะ นะครับก็จะก็จะเป็นเครื่องเพิ่มเติมเสริม สิ่งที่เป็นกุศลเพิ่มมากขึ้นอันนี้เสริมให้นะพระคุณเจ้านะ ในฐานะเป็นพระบวชใหม่นะครับน่าชื่นใจที่พยายามฝึกภาคเพียรปฏิบัติกัน การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพตอนที่เรานั่งเจริญสติและมีอาการหลับใน ได้ไหมครับการหลับในแบบไม่รู้ตัวนี้ อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนใช่ไหมครับในระหว่างนั่งกรรมฐาน ขอหลวงพ่อช่วยขยายความให้ด้วยและขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งหลวงพ่อทองเติมเจ้าอาวาสวัดป่าดอยภูคา และผู้คนทุกคนในโลกใบนี้ ที่บริจาคทรัพย์ดูแลเป็นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟให้แก่พระภิกษุสามเณรนั้นจงมีสุขภาพแข็งแรงและมีปัญญายิ่งขึ้นไปสามเณรพิริยกรอินปาอายุสิบสามปีจากวัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตาลเอน คืออาการหลับในได้แก่อาการเผลอนะเผลอไปสู่ความหลับซึ่งอาจจะมีขึ้นได้ในทุกคนนะโดยเฉพาะในวัยเด็กแบบเธอ นะก็มีได้ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรก็ถึงจะถ้ารู้ตัวนะรู้ตัวเราก็พยายามเรียกสติ เรียกสติด้วยคำว่าเผลอหนอเผลอหนอคือรู้ว่าเผลอไปแล้ว ทีนี้ครั้งต่อไปถ้าเราเราจะลดอาการเผลอใช่ไหมลูกนะเราก็พยายามถ้าเห็นว่าพองยุบมันจะสั้นลง จะแผ่วลงเนี่ยเราก็ดึงพองยุบให้ยาวขึ้น นะเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่ม ออกซิเจนเข้าไปในระบบเลือดในระบบสมอง มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนะเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนช่วยทางวิทยาศาสตร์เขาก็รับรองแล้ว คือวิทยาศาสตร์เนี่ยเขารับรองธรรมะมานานแล้วนะ นะธรรมะเนี่ยท่านบอกว่าให้เรา ดึงพองยุบ ให้ยาวขึ้นแล้วจะแก้อาการง่วงได้นะทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่า สติดีขึ้นไง นะการดึงพองยุบให้ยาวขึ้นในช่วงที่มันเคลิ้มอ่ะสังเกตไหม นะตอนที่เราจะจะง่วงเนี่ยพองยุบเราจะเริ่มแผ่วลงแผ่วลงใช่ไหมแล้วก็ดึงพองยุบให้มันยาวขึ้นยาวขึ้นอ่ะ ก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าออกซิเจนเข้าไปในสมอง นะเข้าไปในระบบเลือดนะมันก็ทำให้สดชื่นนะนะซึ่งก็ตรงตามหลักธรรมชาติเลยนะ อันนี้หลวงพ่อได้สูตรนี้มาจากคุณแม่ยุพินบำเรอจิต คุณแม่ยุพินบำเรอจิตเนี่ยท่านเป็นวิปัสสนาจารย์แล้วท่านสอน นะท่านเข้าพระสมาบัติได้ยี่สิบชั่วโมงนะ คุณแม่ยุพินนะนะนะท่านบอกเลยว่า เณร ทำพองยุบให้ยาวขึ้น นะตอนนั้น หลวงพ่อยังเป็นสามเณรอยู่นะเป็นสามเณรแบบพวกเธอนี่แหละแล้วมีอาการง่วงมากเลยก็เลยไป สอบอารมณ์กับคุณแม่คุณแม่ยุพินบำเรอจิตคุณแม่สุ่มทองยิ่งอะไรพวกนี้นะ กราบเรียนหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพผมนั่งเจริญสติ ตอนก่อนจะนอนแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมาดึงตัวผมจนหัวผมหงายผงะไป ชนข้างฝาผมคิดว่าผมไม่ได้เผลอหลับตอนนั้นสภาวะนั้นเกิดจากอะไรหรือเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรมาทวง ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์และพระภิกษุสงฆ์แม่ชีและจิตอาสาผู้ปฏิบัติธรรม สุขกายสุขใจและมีโอกาสแห่งการบรรลุถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน สามเณรกาลินสิริคามอายุสิบสามปีจากวัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตาลเอน คืออาการที่ผงะหงายไปนะเหมือนมีคนมาดึงเนี่ย บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากกฎแห่งกรรมอย่างเดียวเสมอไปก็ได้ นะไม่ได้เกิดจากเจ้ากรรมนายเวร มาแกล้งอย่างเดียวก็ได้นะเพราะอาจจะเกิดจากการ เขาเรียกว่าปิติบางชนิดนะหรือพลังแฝงของ เอ่อสมาธิบางอย่างที่ประกอบไปด้วยโมหะเนี่ย นะมันก็อาจจะเกิดกระตุกด้วยระบบเส้นเอ็นสมอง นะหรือว่าการสั่งงานที่ผิดปกติของร่างกาย อาจจะเกิดขึ้นได้ลูกนะเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ไม่ปฏิเสธเหมือนกันว่าอาจจะเกิดจาก เจ้ากรรมนายเวรนะเพราะมันก็เคยมีนะเคยมีเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน แต่ในกรณีทั้งสองอย่างเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามนะ นักปฏิบัติธรรมก็เอาสติกำหนดรู้หนอ ใส่รู้หนอเข้าไปนะรู้หนอใส่เข้าไปเลย นะรู้หนอเนี่ยใส่เข้าไปให้เต็มที่นะเพื่ออะไรเพื่อให้มีสัมปชัญญะนะมีสัมปชัญญะนะลูกนะ กราบนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ ผมนั่งเจริญสติแล้วเห็นภาพโยมยายที่ทำงานหนักอยู่บนไร่ บนดอยแดดก็ร้อนผมเกิดความสงสารโยมยาย สมัยก่อนผมไม่เคยสงสารโยมยายเลยเอาแต่วิ่งเล่นสนุกสนานไปตามเรื่องตามราว แต่พอมานั่งกรรมฐานแล้วมีความรู้สึกสงสารโยมยาย และมีความเป็นห่วงโยมยายมาก ผมก็บอกว่าคิดหนอคิดหนอ ขออนุญาตหลวงพ่อช่วยเมตตาแนะนำ ด้วยครับว่าสิ่งที่ผมคิดนั้น และเราใช้คิดหนอนั้นถูกต้องหรือไม่ครับหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งหลวงพ่อทองเติมและผู้ใจบุญซึ่งบริจาคเงินช่วยเหลือทำบุญมาขอทุกคนให้มีแต่ความสุข จากสามเณรขุนน่านเตชะพิมพ์อายุสิบสามปีวัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตาลเอน เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีมากนะที่เธอมีเขาเรียกว่าจิตสำนึกระลึกนึกถึงบุญคุณของบุพการี นะอันนี้ดีมากงั้นเธอก็ อาจจะต้องตั้งใจนะตั้งใจบวชตั้งใจเรียน นะภาคเพียรนะเพื่อคือพอเรามาบวชเนี่ยเราก็ลดภาระของโยมยายนะค่าใช้จ่ายต่างๆโยมยายก็เบาลงเพราะว่า ทางวัดตาลเอนกับวัดป่าดอยภูคาก็ดูแลให้นะดูแลให้โดยมีญาติโยม ร่วม สนับสนุนส่งเสริม นะให้การศึกษาเด็กๆและเยาวชน นะได้มีโอกาสเจริญเติบโตเนี่ย คิดดูซิว่าบุญกุศลน่ะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละเราให้โอกาสผู้อื่นน่ะ วันหนึ่งก็จะมีคนให้โอกาสเรา ไม่มาปิดไม่มาปิดกั้นโอกาสเรามีแต่ส่งเสริมสนับสนุนให้เราเจริญก้าวหน้านะเป็นกุศลนั้นยิ่งใหญ่ ตอนนี้เราก็มีเณรที่วัดป่าดอยภูคาที่มาบวชเรียนเนี่ยหลายรูปเลย นะเป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะบวชเรียนภาคเพียรปฏิบัติกัน เรียนไปด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสปฏิบัติไปด้วยการศึกษาก็ไม่เสียหายแถมยังได้บวชพระบวชเณรวันหน้าถ้าไม่สึกไป นะก็ยังได้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาทำงานให้พระศาสนาเผยแพร่พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปเป็นที่พึ่งแก่ญาติโยมนะ ชื่นใจ กราบนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ ช่วงนี้หลังจากทำวัดเช้าเสร็จกับผมได้นั่งเจริญสติแล้วเกิดอาการง่วงนอนมากพยายามกำหนดลมหายใจแต่พอหลับตาลงสักพักรู้สึกตัวอีกที สะดุ้งหัวทิ่มลงเพราะน่าจะหลับแบบนี้ควรแก้ไขอย่างไร เพราะอยากตื่นมาสดชื่นทุกวันมีสติในการภาวนาได้อย่างเต็มที่ ขอให้หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์มีสุขภาพแข็งแรงและหายจากอาการอาพาธมีอาการไอ นี้โดยไว จากพระ กฤษดากิตติโพธิ อุปสมบทวันที่แปดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปด คือมันก็เป็นไปได้นะที่ว่าเราตื่นเช้า ก็อาจจะต้องฝืนกิเลสฝืนใจนะลูกเป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเจอ ในสภาวะตรงนี้ใช่ไหมลูกเราก็เอาตัวนี้แหละมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเลย ง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอ ที่หลวงพ่อพูดไปวันก่อนจำได้ไหมนะว่านิวรณ์ห้าเนี่ยนิวรณ์ห้า เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้เลยนะลูกนะ กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพ วันก่อนได้ฟังที่หลวงพ่อแสดงธรรมะแล้วผมก็พิจารณาธรรมะที่หลวงพ่อกล่าวมา และผมก็ลืมตาตอนฟังธรรมะผมเผลอหนอ ลืมตาหนอจำได้บ้างหนอไม่ได้บ้างหนอ ถ้าผมตั้งใจฟังก็น่าจะจำได้ประมาณหนึ่ง ผมควรทำอย่างไรถึงจะจำคำสอนของหลวงพ่อได้อย่างแม่นยำและถ้าเราพิจารณาแบบนี้หูจะยานเหรอครับมีคนบอกว่าอย่างนั้นขอให้หลวงพ่อหายจากอาการอาพาธจากทิศเนนนัดดนัยปูมศรีดาอายุสิบเอ็ดปีนะนี่ก็สึกไปแล้วเมื่อวานนี้วันที่เจ็ด ตอนนี้ก็เป็นทิศเนนแล้วเนาะเป็นทิศเนนแล้ว คืออย่างนี้ลูก ถ้าเราจะลดการเผลอในระหว่างที่ฟังธรรมะเราต้องการจะฟัง ต้องเอาจิตจดจ่อกับเสียงที่ฟัง นะอย่าอย่าอย่าให้หลุดไปที่อื่น จดจ่อกับเสียงที่ฟังจดจ่อเสียงที่ฟังอะไรเงี้ย มันจะช่วยให้เรา รับรู้ ในเรื่องที่ฟังได้ดีขึ้นนะได้ดีขึ้นนะลูกนะ กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพ ตอนนี้ผมเป็นเณรผมเดินจงกรมมีอาการปวดขาผมก็ฝืนเดินจนถึงเวลานั่งแต่ผมก็ผ่านมาได้ครับหลวงพ่อจึงรายงานมาเพื่อทราบ ทิศเนนนนทพันธ์กอบสุขอายุสิบสามปีอันนี้ก็สึกไปเมื่อวันที่เจ็ดเหมือนกันนะเป็นทิศเนนไปแล้ว นะเป็นที่น่าชื่นใจนะมีเด็กๆได้มีโอกาสใช้ประโยชน์ของเวลาในช่วงปิดภาคเรียน ให้เกิดประโยชน์นะให้เกิดประโยชน์ได้ฝึกกรรมฐานฝึกอารมณ์ฝึกอะไรไปบ้างมันดีนะ เนี่ยเดี๋ยวมีนาคที่จะบวชวันที่สิบหกเนี่ย เมื่อวันก่อนมาติดต่อนะมานั่งคุยกันเขาก็รายงานว่าเคยบวชเนนบวชเนนเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อย นะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าอะไรประมาณเนี้ย นะบอกแล้วแล้วการเรียนเด็กเขาดีมากนะการเรียนดีมากแล้วทำให้ได้สังคมที่ดีตามไปด้วยใช่ไหมฮะ เด็กเขาก็เลยบอกว่าจะบวชพระแล้วยังไงก็ต้องมาบวช ที่วัดตาลเอนให้ได้นะเจ้าตัวนะก็เลยมาเล่าให้ฟังบอก ขอบคุณมากที่ตอนเป็นเด็กได้มาปฏิบัติแล้วก็ได้ฝึกอบรมได้ ตรงนั้นเนี่ยมันไปต่อยอดให้ชีวิตเขาดีขึ้นเยอะนะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยมีลูกมีหลานต้องสนับสนุนตั้งแต่เป็นเด็กเลยคุณโยม การนมัสการหลวงพ่อ ขออนุญาตเรียนถามพ่อว่าขณะเดินจงกรมมีอาการปวดเมื่อย คอบ่าไหล่พิจารณาปวดหนอ แต่ขยับยืดเหยียดบ้างเป็นบางครั้ง แบบนี้จะผิดไหมเจ้าคะของพ่อสุขภาพแข็งแรง อุบาสิกาสสิยาพัฒนิธิสินอัครกุล ผู้ปฏิบัติธรรม ก็ขอเจริญพรว่า ขอเจริญพรว่า คือถ้าเราไม่ได้ตั้งสัจจะ ใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ตั้งสัจจะว่าข้าพเจ้าจะไม่ขยับตัวเลย ในระหว่างนั่งอย่างเงี้ย นะ ใช่ไหม ถ้าเราไปตั้งสัจจะว่าจะไม่ขยับตัว จะไม่ขยับตัว เราตั้งสัจจะไว้อย่างนั้น ถ้าเราตั้งนะ เข้าใจไหมคุณโยม ถ้าเราตั้งไว้อย่างนั้นเนี่ย เราก็ไม่ควรขยับ จริงไหมคุณโยม แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้ง จริงไหม ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ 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 แต่ว่าเราต้องกำหนดไปด้วยว่า ขยับหนอ ขยับหนอ เหยียดหนอ เหยียดหนอ ใช่ไหมคุณโยม ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่า เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ปล่อยปละละเลย ใช่ไหม รู้ทุกกิริยาอาการที่ขยับเนี่ย ก็เป็นกุศลได้คุณโยม เป็นกุศลตลอดเวลานะ นะ เป็นกุศลตลอดเวลา เพราะนั้นก็ สบายใจได้นะคุณโยมนะ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพโยมผุดลุกผุดนั่ง ทั้งปวดคันตามร่างกายเป็นผื่นมีอาการฟุ้งซ่าน กำหนดตามอาการโยมคิดหนอ ได้สัจธรรมในชีวิตโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เพื่อนที่แท้จริงไม่ใช่บุคคลภายนอก แต่เพื่อนอันนั้นคือสติของเราเจ้าข้า ขอขอบพระคุณให้พระอาจารย์อยู่เป็นร่มโพล่มไทรแก่ลูกศิษย์สืบไปนานๆ และขอให้ทุกคนบนโลกใบนี้และสัมพสัตว์ทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อุบาสิกาธนิกปัญญาธนากร ดีแล้วนะ ดีแล้ว ดีแล้วที่เราเห็นคุณค่านะ เห็นคุณค่า ของการมีสตินะ และของการเจริญสตินะคุณโยมนะ การนมัสการรบกวนสอบถามหลวงพ่อเป็นความรู้ ได้อ่านคำว่าชมพูทวีปและได้ยินชื่อเรียกนี้มาช้านานตั้งแต่เป็นเด็ก มีปัญหาคาใจ ว่าทำไมเรียกชมพูทวีป หมายถึงมีต้นชมพู่มาก อย่างนั้นใช่หรือไม่หรือหมายถึงอะไร ขอหลวงพ่อช่วยขยายความเพิ่มเติม เสริมความรู้ให้แก่ลูกศิษย์ด้วย ขอเจริญพรว่าชมพูทวีป ชมพูทวีปไม่ได้หมายถึง ทวีปที่มีต้นชมพู่นะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน ชมพูในที่นี้หมายถึงต้นว่าโยม ชัมพุนะ มาจากคำว่าชัมพุ นะ ชัมพุแปลว่าต้นว่านะ ต้นว่า เหมือนนางชัมพุปริพาชิกาที่เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรเนี่ยที่มีปัญญามากเลยอ่ะนะชัมพุแปลว่าต้นว่านะต้นว่านะก็เป็นการเรียกทวีปทั้งสี่นะทวีปทั้งสี่ก็มี หนึ่ง ชัมพูทวีปนะหรือเรียกว่าชมพูทวีปเนี่ยแหละนะฮะ สอง อมระโคยานทวีปนะสองอมระโคยานทวีป สามอุตรกรุทวีปนะแล้วก็สี่บุพวิเทหทวีปอย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะ เรื่องที่สองตอนนี้ในโลกโซเชียล และสังคมไทยมีความวิพากษ์วิจารณ์กรณีคลิปมีฟ้าผ่าในพิธีซ้อมใหญ่ งานพืชมงคลที่สนามหลวง หลายคนมีความกังวลว่าจะเป็นลางร้ายแก่ชาติบ้านเมืองหรือประชาชน ในประเทศให้ได้รับความทุกข์ยากตกต่ำประการใด เพราะในพิธีใหญ่เช่นนั้นไม่ควรมีเกิดเหตุเช่นนั้นของพ่อช่วยเมตตาแนะนำเพิ่มเติมเป็นความรู้แก่ลูกศิษย์ด้วย อันที่จริงเนี่ยคุณโยมอันที่จริงเลยนะ ทุกอย่างก็เกิดตามเหตุตามปัจจัยนะเมื่อมีเหตุมีปัจจัยมีอะไรเป็นจุดที่จะล่อฟ้าฟ้าเขาก็ผ่าใช่ไหมคุณโยม นะเราไม่ต้องไปเชื่อมโยงกับแบบนั้นก็ได้นะถ้าไปเชื่อมโยงมันจะเป็นลางลงลางร้ายอะไรอย่างเงี้ย ใจคอมันก็ไม่ดีใช่ไหมคุณโยม ใจคอไม่ดีมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจอะไรที่ทำให้เกิดความทุกข์ ความยากลำบากในใจใช่ไหมนะเราก็พยายามอย่าไปเชื่อมโยงเข้ามา พอเชื่อมโยงเข้ามาแล้วมันเป็นความทุกข์นะเป็นความทุกข์นะ เพราะนั้นความสุขความทุกข์เนี่ยคุณโยมเกิดที่ใจนะเกิดที่ใจถ้าเราควบคุมใจได้นะ ชีวิตจะเบาขึ้นเยอะเลยคุณโยมนะชีวิตจะเบาขึ้นเยอะเลยนะทุกอย่างก็เกิดตามเหตุตามปัจจัยนะคุณโยม นะสบายใจได้นะ และสุดท้ายขอเข้ามาหลวงพ่อได้สังเกตว่าหลวงพ่อไอมาหลายวันแต่อาการไอของหลวงพ่อนั้นเป็นลักษณะของการไอแบบมีเสมหะ จากประสบการณ์นะเจ้าคะ หลวงพ่อจะต้องฉันยาเม็ดฟู่ละลายน้ำ เพื่อขับเสมหะเจ้าค่ะไม่ทราบว่า มีใครดูแลหลวงพ่อตรงนี้หรือเปล่าเจ้าคะขอถวายคำแนะนำด้วยความเคารพรักเจ้าค่ะ ขอบคุณขอบใจมากเลยคุณโยม โยมเขาก็ถวายอยู่นะนะยาเม็ดฟู่ละลายเสมหะเนี่ยก็ฉันทุกวันเลย แต่มันก็ยังมีมีเสมหะอยู่นะก็ก็ยังฉันอยู่อย่างต่อเนื่องนะขอบคุณขอบใจที่เป็นห่วง วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วให้แล้วไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นละรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาครั่งฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่มาอย่าอาวรณ์ ขอพระคุณเจ้าและญาติโยมจงมีธรรมะในดวงจิต ประหารกิเลสให้สิ้นไปจากดวงใจ พ้นทุกข์พ้นภัย จิตใจสงบเย็น ด้วยกันทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร